สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้อบ่ได้มาหน้าหลายมื้อ เนื่องจากว่า เฮาก็ไปเตรียม กองกฐินร่วมเพิ่นเนาะเพราะว่าทางหมู่บ้านเพิ่นมีก็มีกฐินเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ไปออกไป ซอยงานเพิ่นอยู่วัดหลายมื้อเนาะบ่ได้มาหน้า มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเลาะเบิ่ง นาโคกเนาะพี่น้อง ว่ามันออกหรือยัง หลังจากมาเบิ่งก็ บ่ทันออกเนาะพี่น้องเขากำลังเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ กำลังยิงแขวเนาะ และเฮาก็ถือโอกาสมาเลาะเบิ่ง เห็ดปวกนำเนาะพี่น้องและก็เห็ดเห็ดหยังเห็ดบดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หมอกมันลงแห้งเพื่อจะมี เห็ดปวกน้ำหมอกแน่เห็ดบดแน่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปเลาะเบิ่งว่าจะ พอได้ไปแกง กินเช้านี้บ่เนาะเพราะว่าเฮาก็ มาเลาะเบิ่งแล้วก็จะได้เข้าบ้านคือเก่าเพราะว่า สวยจักหน่อยเฮาก็จะได้ไป ซอย เพิ่นจัดตั้งกองบุญกฐินอยู่วัดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งเฮ็ดนำกันเนาะพี่น้องเพื่อได้ไปป่นเช้า เขาเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็บ่ถือว่า งามปานใดเนาะ เพราะว่าเป็นนาโคกพี่น้อง น้ำก็ใกล้จะแห้งหมดแล้ว กระท่อม ก็บ่ทันมีเวลามาเปลี่ยนสังกะสีอยู่พี่น้องเอ้ยจนเบิดฝนแล้ว พี่น้องอันนี้ เป็น ส่วนทั้งเทิงนี่ เป็นข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง เริ่มจะล่มแล้ว ข้าวเหนียวนี่งามครับเริ่มจะล่ม หัวล่มมากก็เริ่มล่มพี่น้อง เดี๋ยวเราไปรอเบิ่งเห็ดปวกนำกันเนาะพี่น้อง เบิ่งเห็ดบดนำเพื่อได้ไปแกงใส่เช้าหรือว่า พอได้จักดอกสองดอกพอได้ไปป่นไปแจ่วเนาะ เนาะพี่น้อง ปกติเฮาก็ ที่เฮาหาเห็ดปวกเฮาก็ หาน้ำแดนหน้าเฮาเลยนะพี่น้องเพราะว่าน้ำน้ำขั้นแดนเนาะมันจะมีโพน มีเคยเก็บเนาะ ซึ่งมื้อนี้เฮาก็ย่างเลาะจน ล้าแล้วเราพี่น้องเมื่อยละ ทั้งเทิงก็ขึ้นไปละเห็ดบดก็บ่ทันออกเนาะส่วนเห็ดปวกก็บ่ทันพอ เดี๋ยวเฮาก็จะเลาะลงไป ทางต่ำพูเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็จะได้ เข้าบ้านเลยเนาะได้บ่ได้ก็ได้เข้าบ้านแล้วพี่น้องเพราะว่าสวยแล้ว สองโมงกว่าแล้วเราก็จะได้ไป ซอยงานทางหมู่บ้านเนาะเป็นงานส่วนรวมเนาะพี่น้องเราก็จะไปซอยเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าจะพอบ่ เนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องจำได้คลิปที่ผ่านมาเนาะ โพดนี้เราก็เคยได้เห็ดปวกคือกันเนาะแต่ว่าเรามามื้อนี้ บ่มีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะลงไปพูน โพนทางต่ำเนาะเดี๋ยวเลาะ เงาไม้นี่ก็บ่มีพี่น้อง พี่น้องผู้เคย ติดตามและชมคลิปเฮาเนาะก็คงที่จำได้เนาะว่า เงาไม้ตัวนี้เนาะหรือว่าโพนน้อยตัวนี้ เห็ดปวกออกประจำพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่มี เดี๋ยวเราจะเลาะเบิ่ง อีก โพน สุดท้ายแล้วพี่น้องถ้าบ่มีโพนนี่ก็คือบ่ได้หยังแหละมื้อนี้ ก็จะได้เข้าบ้าน เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้ จะเป็นเขาพี่น้องส่วนข้างล่างนี่จะเป็นเขามะลิกค ร้อยห้านะพี่น้อง ฝั่งเทิงกระท่อมกันพูนจะเป็นเขาเหนียวเนาะ เราเบิ่งเห็ดนำกันพี่น้องเหลืออีกโพ้นเดียว อ่ารอเบิ่งตามแดนนะพี่น้องเอ้ยแดนหน้าเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยเขาเจ้าอีกฝั่งนั้นก็เป็นป่าอ้อยเนาะ เราก็เลาะเบิ่งตามแดนหน้านะ โอ้ พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้วพอแล้ว สองดอกสองดอก พอแล้วพี่น้อง อืมน้องพี่น้องนี่คือว่า เห็ด เห็ดปวกน้ำหมอกเนาะพี่น้อง ไม่รู้ว่าข้างในมีอีกบ่ โอ้อยู่พี่อีกดอกนึงพี่น้อง นี่เนาะ โอ้แตกซับ เนาะพี่น้องนี่ ดอกนึง ส่วนอยู่นี่ สองดอกเนาะพี่น้องนี่ ติดกันอยู่นี่ ได้อยู่โพ้นสุดท้ายเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเค สามดอกเดียวคือสิพอดี แจวเช้านี้แล้วเนาะพี่น้อง เห็ดปวกเขาก็ได้แค่ สองดอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เลาะจนสุดแดนหน้าแล้ว มันบ่ออกเนาะน้ำหมอกก็บ่ทันแห้งปานใด น้ำหมอกกำลังเริ่มลง ส่วนเห็ดบดน่ะยังบ่ทันออกเนาะพี่น้อง ก็คือพี่น้องทั้งฝั่งทั้งสปป.ลาวเนาะ เบิ่งคลิปเพิ่นเก็บเห็ดทุกมื้อทุกมื้อเก็บเห็ดบดเนาะ ซุ่ม บ่าวดอนซุ่มพ่อบ้านดองเนาะ ทางฝั่งทางสปปลาวเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เก็บเห็ดบดแหน่เห็ดปวกตาบลงฤดูจังซี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้แค่สองดอกนี่แหละ นาเฮาก็ น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วพี่น้องเพราะว่า ฝนก็หยุดตกหลายมื้อแล้วเนาะ ก็คือสิแก่อยู่เพราะว่า น้ำชลประทานมันยุบเนาะพี่น้อง น้ำนาเฮาก็พลอยแห้งไปนำเนาะ นาเฮาก็ติดชลประทานเลยพี่น้องมันบ่ติดชลประทานดอก อยู่เทิงชลประทานเนาะ ชลประทานอยู่ใต้นานะพี่น้อง โอ้ยคูชลประทานก็อยู่ติดถนนดำหมดนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยไกลๆพุ่นเนาะ เฮาก็จะได้จบคลิปไว้ เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะ ที่ติดตาม และรับชม คลิปวิดีโอของเฮาเนาะ จังใดก็ ดูแลสุขภาพนี่เด้อพี่น้องลมหนาวเริ่มมาอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ย่านเป็นไข้เป็นหนาวเนาะพี่น้องด้วยความเป็นห่วงเนาะ จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ติดตามและรับชม ทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็น ผู้เบิ่งประจำและผู้เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะจังใดก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีครับ